ครับสวัสดีครับ เปิดประเดิม ไฟ น้ำล้น โอ้โห โอ้ มืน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 
มองก้อนหินอยู่นี่เขาขึ้นหรือบ่
จักแล้ว บ้านรถ
เฮ้ย กระบอกหลายเนาะ
เออ ปลามันด้องดีเลยตามทางกู แถวๆ กลาง
บ่ต่ำนะ
บ่ต่ำเลยบ่
โอ้ เสียดายบาทแรกเลยเนาะ
เออ บาทแรกมัน เดี๋ยวได้อยู่ ปลาน้อย ปลาน้อยหนึ่งตัว ใครก็บ่ได้ครับ
ตัวน้อย
ปลาด้องดีครับ ปลา
ปลาตื้นน้ำ ปลาน้ำไม่อะ
ปลาน้ำไม่ตื้นน้ำ
มันมีคนกดอะไร น้ำควายทีนี้มันก็เป็นน้ำสีแร่ปลาที่ว่าเนี่ยคน
คนก็หาอยู่หากินหลายอยู่ครับ คนตึกสะดุ้งแน่
ก็น้ำแห้ง เมื่อคืนนี้เมื่อคืนวันอาทิตย์วันหมู ก็น้ำแห้ง ปลาตื้นน้ำ
ปลาเบิ่งครับ มันสิได้บ่ได้
ก็น้ำแห้ง เอาหาขึ้นมา นี่ไง ราคาต้องพันเลย อะไร
โอ้ มันบ่คือได้อยู่
เนี่ย น้ำไม่ ระวังหล่นเด้อ ระวังลื่นเด้อ เด็กน้อยน่ะ
นะ อะเนี้ยครับ นะ
โอ้ย สุดยอดแล้ว ป่าไม้เนาะ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี้
ไปมองกับแฟนไหมตัน ตอนนี้มาไหม อะเนี้ย
อำเภอบ้านม่วง
มาปลด มาปลด
ขยับ โอ้ ปลาบ่มีแหงหรอก
พอได้อยู่ได้กินอยู่ได เออ ใครก็บ่มาอยู่ มาใส่
ให้ก็นอนอยู่เฮือน
ปลดง่ายปลา คันปลาใส่แง่งปลดง่าย เลี้ยง เลี้ยง
นะครับ น้ำปลาตื้นน้ำใหม่ครับ ใช่ ไปอยู่เฮือนละลาอยู่เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวปลาเหลือสองตัวพุ่น โอ้ เหลือหลายตัวอยู่เฮ้ย ระวังปลาขะแยงเท่านั้นแหละ
นี่เว้ย ปลาเว้ยแบบนี้หรอก มันปลา นี่เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาปุก
ไม่ใช่
ปลาอีไทยอยู่ตัวนี้
พุทธภาเลย
ครับ ได้อยู่ได้ครับ วันนี้เห็นบ่ปลา เออ บ่ได้เด้อ
แต่ก็น้ำแห้งเนี่ย
ปลาเต็มอยู่ฝาย
น้ำนั่งแดงๆ อยู่แต่ว่า
พอได้อยู่ได้กินนะครับนี่ เว้ย ซ้ำนี่นะ
ลงใส่เลย นั่น
นี่เอ๊ะ แต่มันสิหาวมันถือมันซะ บ่ลงไปข้างใต้พุ่นเว้ยเจ้า
ก็มันต่ำนี่
ต่ำแล้ว ยานมันตลอดพุดพุ่นแล้ว เดี๋ยวได้อยู่ แต่มันบ่หลาย
โอ้โห เอ้า
โอ้ พอได้อยู่ ปลาคุยล่ามไงนะ เอาครับ เตะบาทซ้ำนี่ก็เอาละ ครับ ย่างไปบ้านพุ่นแล้วครับ ทางนะ เออ มันด้องขึ้นนี่หลายตันเมื่อกี้นี่นะ
ร่องอะ ล็อกของ เป็นร่างตัวนี้ แต่เมื่อ
ครับ ถ้าลุ้นนำกันครับ จะได้บ่ได้
โอ้
ย ได้อยู่ ได้การอยู่
ฝนไหม้ ฝนไหม้
ง่าย ได้คู่บาทก็แจ๋วแล้วล่ะเนาะ
ฝนไหม้ น้ำไหม้เนาะ แล้วก็น้ำแห้ง ลายบ้านผู้ไทย ได้ที่นี่สุดยอดแล้วนี่
นะ เฮ้ย เออ
คือจับปลา
ครับ เอาๆ
ปลาสุก
อยู่ได้กิน
ว้าย บ่เต็ม บ่เอาแต่เช้าวะ
เอาอะไร
คันเอาแต่เช้าก็มันก็เต็มกระสอบ
สิบ่มีผู้โคติ
บ่มีผู้โค
เอาหลาย
มีผู้ซอกเก็ด
รถมา รถมา
โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่
ตัวน้อยพุ่นเนาะ ปลากากันเนาะ
ด้านน้อย
แล้วดอกเฮาเขาตาแดด มันสิอาญะคือเก่าอยู่บ่
ฮะ นี่ว่ามันเห็นไปว่าเหรอ
มันเป็นขี้ตม บ่เป็นหยังดอก โง่ อาญะได้ครับปลาดุก โอ้
โอ้ แบบเนี้ยมันเชื่อเว้ยนะ
ไป ไป ไป
ว่าทุกที่เลย
นะ
ลูกอุ้ย ลูกนา
มันกลับมาอีกแล้ว
อุ้ย
กลับมาอีกแล้วรถ เอาอันนี้กลับไปกลับมาอยู่
แม่ นี่สังเกต
นะครับ นี่ ปลา
ลูกอุ้ยมันสิแวะมองนี้นะ มันสิแวะ นี่ลูกด้าน มันสิแหลม กูเล่นกับสัตว์ ลูกอุ้ยมัน
ยังก็ได้ดอกกระปดมา
มองนี่มันสิ
มันสิปักมือ
นี่
ครับ
มันเหมือนกันนะ
บ่ธรรมดา ได้คู่บาทอยู่ แจ๋วเลยล่ะ
ฝนก็ตกไหม น้ำกำลังทีนี้นะ คือเข้าฤดูฝนแล้วนี่ เมษาพฤษภาแล้ว ไปบ้านเข้าบ้านเลยเด้อ <laughs> ไม่รู้ที่ไหน
เว้นงานอยู่หน้าเว้ย
มึงปลางูปลาดุกง่ายนะ ผมจะบอกแล้วนี่ มานี่
อย่าไปเอ็ดนะ
นี่ เบิ่งทางหลังมันนี่ แหลมอยู่บ่นี่ ลูกได้ ลูกอุ้ยมันแวะเข้ามานี่
ปลาดุกนานี่
ปลาดุกอุ้ยมันจะแวะ
ปลาดุกอยู่นา
อยู่เนี่ยคน อยู่เนี่ยคน
ครับ
มันบ่คือ หัวมันบ่คือกันนะ ทางกูเลี้ยงเกษตรนี่นะคือเรียกว่า มองนี่มันสิแวะ
ครับ ไปจึงอยู่ทางพวกครับบัดนี้ หว่านละ จวด ขี้คร้านยามน้ำแล้วครับ เมื่อยละ แล้วได้หนังคาสิดอก
ใส่ข้าง วันหมูมันเกลือ โอ้ย กินปลาล้างนะ ผู้ว่าไปพวกนี้นะ
ถ้าลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้บ่ได้ นี่เห็นอยู่ปลา โอ้ อะยะคือกันครับ พุดา โอ้ ลึกแท้ มาพี้ มาพี้ โอ้ ครับ อีกเจ้าหนึ่ง เนี่ยเราก็ได้อยู่ครับ ของเราก็ได้ เจ้าหนึ่ง หวาน อะยะครับ ดอก
มันค่าสลาม
ครับ ปลากดนะ
เอ้ย ว้าย น้องกด
ไปวัด ไปวัด ไป
เอาพวกขี้มาก่อนครับ ขึ้นที่ตรงย่างแล้วพวกขี้
ปักมือเว้ย
กูฮัก กูฮักเอาไว้ก่อนนะ ก็แล้วเขานะ บักโดเบญจมาศบ่ผิดนะ ไปโรงเรียนแล้ว กรุงเทพฯ บ่ผิดนะ
เอาเบิ่งครับ กีฬา ปลากดสิปักมือคนเบิ่งอยู่นี่
กูเอาทำลายหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
โอ้ หางเงี้ยงเรียบร้อยเต้
โอ้ย ที่ลูกชายมึงตกกรุงเทพฯ มาแล้ว ปักสองตัว นี่ปักนี้อีก 2 ปี
อ๋อครับ ปลดปลาก่อนครับ ปลดปลาก่อนบัดนี้ จั่ว <laughs> ปลาอยู่ไฮ่นาครับ ปลาอยู่ไฮ่นาครับ เดี๋ยวเบิ่ง แล่นใส่แล้วครับ แล่นใส่แล้ว ปลา มีแต่ขี้เฟืองครับ โอ้ย ไปกลับคืน ไปหม่องเก่าครับบัดนี้ หมายรถหม่องใดก็ได้
เดี๋ยว ล่าง ล่าง เดี๋ยว เดี๋ยว ล่าง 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 ล่าง
สลามอยู่บ่ เขาเจ้าคือตึกกระดุงอยู่ ครับ คนหนึ่งหาอยู่หากิน จวดลงไปแล้ว
มันบ่ติดฟัง
ครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
บ่ติดฟังครับ
เอ้ย ได้คู่บาทครับ
แต่คนบ่ทุกข์
โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ย
โอ้ เรียบร้อย
ตกน้ำจ้อย โอ้ย
รอบสองมันยังมาเข้าอยู่ มันยังมารอบสองอยู่
ปากกา ตัวตึงอยู่ปากกา
แซ่บเขาบอกปากกา
นี่ก็ไฟร้อยยา นี่ก็ไฟแช็กอยู่บ่ครับ
ในบ้านละตัวครับนี่
มันบ่มี บักคนบ่ได้สูบยา
กัดไปเลย
สิได้บ่บาดนี้
เอาเพื่อน
มิดจีรีบาดนี้
เอาหลายแล้วเด้อ ให้บัดพวกให้กินแน่
อย่างได้ ได้ปลาเข็ง โอ้ย
แล้วเรามาบาดนี่
ได้ปลาเข็งมันก็เมิดนั่นแหละ ปล่อยมันโลด บ่เอามันน้อยโพดปลาเข็งก็ได้ ครับ มันก็ลบก็ลบไปแล้ว มองนี่แหละ
กะปูลอยนี่บ่
เออ มองกะปูลอยนี่แหละ เอาโลด บ่ได้ตึกโดนแล้วมองนี่นะ ไหว เออ เอา
บ่ได้บ่ ไม่ก็ว่าง น้ำแดงอยู่ มันคือเขียวมันกิน
เจ้าว่างนี่ เจ้าว่างกับผู้น้อยอยู่กลาง
แห่พันกัน เบิดละ ถ้ามันดองซะก่อน ตาเบิ่งครับ สิได้บ่ได้ กำลังหาวขึ้นมา ได้บ่ได้น้อ โอ้ ได้อยู่ครับ ปากกา
ตั้งตึงเลย
สายมันกดปากกา อู้ ครับ อยู่ไกลๆ บ่ครับบัดนี้ โอ้ ได้อยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ได้การอยู่ นี่ครับ ตึกมาปีนี้ได้อยู่นะ ปลาเข็ง ได้อยู่
อีสานบ้านเฮา
ขาด
น้ำขึ้นไหม คนห้ามาตัวนคร
ปูนโพด ตึกไปจังซี่
ร่วมด้วยช่วยกัน เอา ปลดช่วยกัน ปลดช่วยกัน
มันเศร้าไม่เรื่อย
ปลดจังบ่ได้อีกเลย
ไหลวะ
ไหลตรงที่มันเกี่ยวกันเนาะ
นี่น่ะ กายฮอดป่าเด้อ เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย
แล้วก็ดึงไปจังซี่ ดึงไปจังซี่ แล้วก็ปีนปั๊บ
เคยเจ้าของ
ครับ ผลงานที่ได้ เติบหนึ่งอยู่ได ได้หลายอยู่ครับ มาพุ้นนะ ปลาพอได้อยู่ได้กินครับ ตา เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามนำเด้อครับ อีสานบ้านโพนไข่ครับ สวัสดีครับ